ขึ้นมันบางหน้าเพิ่นว่า
อืม โอ้ปวกกินบ่
ให้ดินมาเบิ่งแน่
ป้าที่โตปวกกินเฮือนแม่ตุ้ยพี่น้อง
หมอดี หมอดีกับหมอนิ้ว เอาออกเท่าไรได้หาเอาออกไปให้
จนเป็นนั้น ขี้ฝุ่นไปเลยอันนี้ อืม
นี่พื้นน่ะ
จับดีๆจับดีๆอ้าวเอากระปุ้นมาให้ตุ้ย ไป โอ้ยตกแตกฉันเนาะจะได้กินอยู่บ่ ให้ตุ้ยอยู่บ่ถามเด้อ คอยเด้อตกแตกเด้อ เอาเจ้าหิวเนี่ยจ้ะ เจ้าหิวเอาชีเสียนนะไม่ตุ้ยเอา ซื้อชีเสียนกับ หมากมาให้เรา อันนี้ก็กระปุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตุ้ยอยู่จีบ่ พาไอเตอร์เอ้ยซิมมี่มาดินะเอ้ยนิวเลย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อ พ่อพ่อกันอยู่หน้าตุ้ยอีกแล้วใช้ตุ้ยนะ ห่าน ใช้น้องแจ็คคนละ เสียงปากไผ่แน่หรอวะดิน ว้ายโอ้ยจุดตื้นเลยนี่ ปากมุมปากเมื่อ ไม่ได้จอบกันแบบนี้นี่มาหน่อยนี่ จ้าเอ
ฮะ
เพิ่นหอ
เพิ่นฮอ
เพิ่นหอเลย
บ่แม่ปะตื้อตื้อเลยล่ะ
เอ้ย
ลิ้นอันยังมาให้นะ
ชี้แชน
พี่แจนโอ้ยมึงในจิตใจนั่น
โอ้ยขี้ไก่ขี้ไก่
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
ไปขึ้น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 
มุมเมาไง มาพี่มาพี่มาน้องจับพี่เหยียบพี่ใกล้นะลูก
อืม ขึ้นระวังเด้อ
เหยียบพี่ใกล้
ฉันไม่ตุ้ยเฮ็ดยังอะน่ะ เอ
อุ้ยเธอไม่ว่าพี่ได้เทสะ
อ โอ้ยไม่ตุ้ยอยู่พี่ตารางพี่อาเตอร์เอากระปุ้นให้อีกนะลูก
เราไปนั่น
ไปตลาดได้กระปุ้นมาให้ มาเอาไปตุ้ยกันได้อสัน
มาเบิ่งแน่
เฮ็ดพี่ช้าง โอ้ย
อยู่เทิงแล้วก็มันเบิ่งแน่นี่นะ
แหบคอเด้ โอ้ยเมียนเฮือน
ตอนนั้นอยู่เทิงง่ายออกลงมาหลายเด้ นี่ ปุ๊บนี่ถึงมันบางหน้าเพิ่นว่า
อืม โอ้ปวกกินบ่
ให้ดินมาเบิ่งแน่
ป้าที่โตปวกกินเฮือนแม่ตุ้ยพี่น้อง
หมอดี หมอดีกับหมอนิ้ว เอาออกเท่าไรได้หาเอาออกไปให้
จนเป็นนั้น ขี้ฝุ่นไปเลยอันนี้ อืม
นี่พื้นน่ะ มันลงขึ้นนี่แหละกันไม่ตุ้ยบุญขึ้นไปนอน
เชอบังเน่เชอปวกกินเฮือนแม่ตุ้ยนะบังเน่ปวกกินเฮือนแม่ตุ้ย
เด้อ เฮ้ย มาเบิ่งหน่อยดู
อ่าที่โต
ว่าแม่อ้อมแม่ปากเด้อ้อมอ้อมนั่นเด้
เพราะว่าพื้นมันบ่ได้นั่นเด้เนาะมันก็ได้ขึ้นตามเสาไม้
มันขึ้นตามเช้าแล้วก็ บอกพอแค่อยู่กินมันเบิดเนี่ยคำเสียวลงกะ มันขึ้นกุกเก๊กกุกเก๊กชาลงไปหลายเมื่อย
หกเอื้อพี่น้องเลยเพราะว่าเก็บถ้วยบวงถ้วยซ้ำเพิ่นไว้พี่
พันลง
เนาะ
เอาเบอร์ช่วยช่างไว้
เครื่องใช้ ไว้เหตุงานหันงานนี่จังมา
เออ
เอาอยู่นี่พี่น้องอันนี้คือไว้สำหรับเหตุงานเหตุการณ์อันนี้เนาะ ตัวใส่กินอยู่เสมอเราก็สิไว้ในครัวเทิงเฮือนละพุ่น
มันง่ายๆ ที่โผล่แค่ลง เมื่อยเมื่อยอ่ะ
อืม เมียนเฮือนอยู่พี่นี่พ่อจังบ่เห็นอยู่เตียงพุ่น กินข้าวแล้วได้กระปุ่นได้มา
อ่าอยากกินอยู่เดี๋ยวนี้กินข้าวโยกินแต่เช้าหูแกงนก
อ่านมาได้แม่สัน โอ้
ประตูได้นกถามแม่น้องเชออยู่แม่น้องเชอกินว่าแกงนกว่ะ
บอย
อ่าว่าแล้ว
<laughs>
ว่ากับแม่บอกนิ้วอยู่ แกง
ไปสัน พักผ่อนพักผ่อนมากินข้าวปุ้นเดี๋ยวมันสิบูดเพราะว่าอากาศมันร้อน
แกงเชตาย แกงเชตายนะบันกันกับมันที่ยืน นั่งหัวนึงนั่งหัวนึงหนด
อืม ไปไปไปมาเด้อมาเด้อ โอ้ยมากะเฮาสนั่น
ก็ค่อยน้องนิ้วจะไปจะไหน
เฮ็ดกระปุ้นใส่ถ้วยไม่ตุ้ยเลยดิเลย
ขึ้นมาขึ้นมาเฉย
เอิ้นเราขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวมันสิบูดนะเพราะมันร้อน
แม่อากาศมันร้อนมันบูดไว้
ว้ายวินเอ้ย
โอ้ยเสร็จ
ย้อนเด้
ย้อนย้อนไม่ได้ไปทางไหนย้อน
ไปตลาดก็ไม่ได้ยางได้แต่กระปุ้น
ย้อนนอดิน
มีแต่หมูมากาไก่คือเก่าก็ไม่ได้อยากซื้อ
เออเด่นจัดการ
น้องให้หยังลูกจะตีน้องมาแพง
อยากกินน้ำ เห็นขวดน้ำมาได้
โอ้ยอยากกินน้ำ สบายดีนะลูกสบายดีนะ
อ้าวมึงเลยดิน สบายดีป้าดูแล้วล่ะ
เอ้าหายคือน้องวินบ่นี่ ตาย หายแท้ดิ โดย ใช้เอ้นิ้วไปใช้ดิ
เอ้ยนิ้วไปหุ่นไปบ้านชวน
เอ้าเฮ็ดไปสร้างคน
เพื่อนไปกินมะม่วงกับอันเพื่อน
เออ
เพื่อนได้เพื่อนเนี่ยมันนี่
อุ้ย
พากัน
หมาครบหันไปจักเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยเกิดขึ้นมาแล้ว
อือ ขึ้นมือ โอ้ย
นี่เลย
แน่บัดเพิ่นสิสบายดีเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าจะมากักแค่อันนี้ก็โอ้ยเนาะ
แม่
เออแม่เออนี่บ่ลูก
ห้องนิ้วไป
จะเจ้ามาดิดน้ำนะ
ห้องไอ้นิ้วไปน่ะเอาไปห้องมัน
เสียงก็ยังบ่ดีขึ้นเสียงก็ได้
ไปนิ้วเอ้ยมาเด้อสิล่ะ
ว่าไปหายากินแน่ของใครว่าไม่ต้องเชื่อไป
ลุงจอยก็นอนเรียราดอยู่ลุงจอยก็
มันเปื้อนนี่นะ
ใส่ยาอยู่วัดผัวและเมีย
ต่อเลยนะเนาะ
ต่อเลยแล้วนะ
ไอ้ตาไอ้เตอร์
ไอ้เตอร์ยังชวนพ่อมันขึ้นบักตาเนาะพอดีซ้ำแรงนะเห็นปะ เรานอนโชว์อยู่กะ
หืมขึ้นได้บ่ที่เราเมื่อย
แล้วเมื่อยก็ยัง
แต่สภาพเราบ่เป็นหยังกระส่งสิขึ้นบ่ได้ฮะ
<laughs>
ต้องสิเมื่อยเนาะวิน
เราอยากบ่คือว่าตั้งใจแล้วคืน
เฮ้อ หมอไอเตอร์ชวนเราไปเอา
โอ้ยลูกเอ้ย
ไปเอากระปุ้นให้ไปตู้ได้รับไป
ได้ได้บ่บัดนี้
ไป อืม โอ้ย
ขึ้นไปแต่เช้าหูได้เต็งกะ
อยากอุ่นเนาะ
เอามาพีเตอร์เตอร์เตอร์ถุงหมากนะ ถุงหมากนะซื้อมาอมเองได้ไม่ได้เป็นซื้อมาให้ตู้ <laughs>
อมด้วยเด
ซื้อห้มากอมความไปตุ้ยจนเบิดชื่อเมื่อคืนนะ
อ่ะน้องอ่ะน้องน้องอ่ะน้องอ่ะ
อมด้วยแล้วอืม
ฮาน
ให้แล้วให้แล้ว
โอ้ยอยากนอนได้เอ้ยอะไร
แม่
เอ
น้องนอน
ตุ้ยมาแต่เมียนเพื่อน
อ
นี่ถูก
นั่น สบายดีเด้อป้าดุงเอ้
มึงแน่เขาบอก
โ
ยยังไม่ได้สบาย
กันตอน
ดย
ดีเพิ่น สบายดีแม่ตู
โอ้ เออโดยโดยโดย
้เมียนเฮือน
ไม่เลื่อนปวกกิน
พวกกินเฮือนน่ะ
มั่งมั่งออกซะ
เออโย ก็อยู่กับพ่อแขกมาม่าง่ายออกง่ายออกค่อยว่าเฮ้ยตัวว่ะ เอ้ยเด้ล่ะว่ะ
มั่งเลยปุ๊กปุ๊กเลยมั่งอยู่ดิ
มากเลยปุ๊บปุ๊บเลยมากอยู่นะล่ะว่ะ
หมูดิน้ำทอด
เอาคุณจะล้างหน้าหมูเลย
ป้านไปเตือกไปน้ำ
อืมทำกินแล้วก็
เอาก้อยก้อยก้อย เด้อล้าง
หากระเบื้อง
ล้างมือกันเด้อล้างมือกันเด้อ
อันนี้นี่นี่
ตุ้ยเอ้ย
คานไปแล้วพี่น้องไป
เห็นไปแม่ไปแต่งกับปุ่นน่ากินนะ
<laughs> แต่งกระเบื้องจะช่วยได้ใช่
พาอย่าพาลูก
นี่ เด็ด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 
อัดฝาก่อนนี่ลูกอัด
ซี่ใส่หมูไว้ต้มชูกินกับบะหมี่ตลาดเช้าอ่ะ
อ่าโมเมนตลาดแรงเนาะ
ต้องตลาดแรง
ตลาดแรงมีอยู่
อุ้ย
แม่มี่ก็บอกที่นี่ไว้ก่อนนะมี่ว่ะอาจารย์จะไปกรุงเทพป้าล่ะ
ว่าสิมึงยิบสิบน้ำล่าไล่ไปสิ
โอ้ยเราเมียนจักเมียนอย่างนั้นแหละเราเจ้าขายไปแล้วมันยังกะ
เนาะ
ชีผอกชีพรมเจ้าขายไปแล้ว
มาเลยแม่พากันเฮ็ด
<laughs> เรายาแหละ
เออพากันเถอะ
โอ้ย
มาเลยแม่มาเลยเฮ็ดผมแดงเนี่ย
เห็ดผมแดงลงนาบ่
โย
แหงแดดฮ้อนอยู่
เออไม่ได้อ่ะ
พอดีได้อันก้าแดงจิ
จับลูก จับน้องไหม
กาแดง เออที่แม่อื่นนี่เออเดี๋ยวอยู่บ้านสวนโดเพิ่นมาดินน้ำมูเพิ่นบ่ได้ลงเรียนตอนแรง
ไม่ได้ต้องบ่มันเสามันซุก
ซิมกับเดือเอิญหมุนนิ้วปะ
บ่ได้ลง
แต่แม่แต่แม่กินเมียไป
เอออยู่นี่แล้วโดเอออยู่นี่แล้วมันฮ้อนแดดไปพุ่นนะ
เนี่ยลูกนอกนอกเนี่ย
นิ้วนั่นเอาเอาแก้ว
เนี่ยเตอร์ไปยืนหน้าต่างเนี่ย
นิ้วเอาแก้วไปไปแม่ไปกินน้ำนิ้วไป
ไปแม่
น้องปีนกับห้องดังเลย
โด โดนิ้วนะไหมเป็นนิ้วเดี๋ยวนะเอ็ด
อมหมากไปจุ้ยอะใครเนี่ยเจ็บคอครับ
เอออมหมากอมที่เสียด
ผู้ใด
อมเจ็บ
อืม
ถือหมากก็ถือได้ผู้ใดถือ
คูณ
ที่หน้าหน้าตัวนั้นไป
เฉียดก็ถือเฉียด
เออพูนคนถึงเสียพูน
คือนี่ละอมหมากนอนเมื่อคืนเดี๋ยวคือใครแน่ไม่ได้ไอเด้อ
แล้วก็อมเจ็บคูณเจ็บคูณน้ำเพื่อนนั่น
มันหมากคอนะ
ไม่เท่าอันพอเท่าอันเละเท่าแบกนะ
ยัง เออนิ้วมัน
เจ็บคอจ้ำพี่น้องเลยเนาะ
ได้แท้เจ็บคูณน้ำหัน
อากาศนี่ก็ฮ้อนฮ้อน
กระดาษให้ย่างไปเออหรือลิ้นหันเด้อ
ว่าอยู่เช้านี้แม่ดินไปตลาดโตไปหายาที่
อยู่ห่มเด้อห้ามไปแดดเด้อไม่ให้ได้
ไพ่เนาะโตว่า
แต่งปุ่นให้แม่ตุ้ยกินก่อนเด้อลินเอ้ย
เวลาสลัดได้จะจบ
เฮ็ดกินเด้อ
เจ้าไปกินน้ำเย็น ให้ต้มน้ำอุ่นกินหักไม้ก็ดี
บ่ไม่ได้กินน้ำเย็นก็ไม่ได้กิน
เออ
กินน้ำธรรมดาเลยแล้ว
อันหน้าไม่ตู้วันหัน ตะกี้ไปผ่ามาให้ไม่ตู้ พวกเปลือกอันนั้นเปลือกกังคอกับเปลือกกันนั่น
อาเจ้าอาเจ้า
แกงสังสะ
ตรงนี้อัน
แกงนกเพิ่นนั่นบ่
แกงนกไข่เปล่า
เจ้า
อืม
ตู้เลยนกถามว่า
อ้าวไม่ห่อนผ่าน
ว่า
เหมือนเปื่อยไปแล้วจักดิ
หมอนี่ว่า
ห่อนห่อน
มันก็
ป้าบอกกินบ่เว้ยได้ห้องบอกกินแล้วลูกแม่เออเออไปไปน้ำกันผู้เด้อกินไผกันหาต่อกินเด้อ
อืม ฝนก็บ่ตกเลยเนาะกรมอุตุเพิ่นบอกว่าวันที่สามถึงวันที่ห้าที่สิมีทั้งลมทั้งฝนมักเห็บบ่ะ
หา
ทางเฮายังแดดคือเก่า
ท่านในฮอดบ่
ฮอดแล้วนี่
คือนี่ก็คือนี่แหละลมคือ
อ่า
อืมคืนนี้ลมคืนนี้
ลมขึ้นนี่กับที่ขึ้นไปพุ่นแล้วไม่ตุ้ยเราย่านแล้วก็อยู่ผู้เดียวเรา
ไว้น้องใกล้ๆลูก
นอนอยู่พุ่นแล้วเราย่านลม
เออ
มาแล้วแม่ตุ้ยเอ้ยยับเข้ามาพี่
บัดทางอัน พวกกันพอน้องเชื่อไปแจกของพุ่นบัดตกเนาะเห็นเพิ่นว่าตก
อืมน่ะเอาเพิ่นเว้าอยู่เมื่อคืนนี่น่ะ เพิ่นโทรมาหากะเศร้าเพิ่นว่า
อืม
น้องเด้อ
อ้าว
ไผ่นี่นะชิมบ่ไผ่นี่
เอ้ยซิม
เออชิมขึ้นหน่อยแท้ดุ
อ่านาลุงเลย เอ้ยซิมบ่ดงเลยบอกไม่ตุ้ยในไผนี่เอ้ยซิมบ่คือเอ้ยครีม
มาไม่กิน เออเอ้ยยังลูกเอ้ยชิมบ่ลูก
เอ้ยซิมแต่
เออเพิ่นจังน้อยน้อย
คันว่าครีมน่ะเอ้ยครีมใหญ่
นี่น้องกะ
เอ้ยชิมไปแม่น่ะไปกินชมข้าวชิม
ลิ้นน้องไปแล้วนี่
น้องไปอะลิน
เบ้ย
บ่บ่ไปอย่าดูฮอนแดดฮอนแดดให้เพิ่นเอิ้นมา
มาได้ไหม มาลิ้นมากินข้าวปุ้นน้ำแม่ตุ้ย
พัวเพิ่นไปได้
เพิ่นไปเอิ้นอยู่นี่
อืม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  มะม่วงพอแค่กับมาพวกมันน่ะ
เนี่ย
ม่วงใช่ เออบ่ใช่ตู้ใช่ตี้จัง
ชุกอยู่บ่
ชุกแล้วมองใคร
อืม
มองใคร
น่ะ ว่าว่าน้ำไผ่อย่าถามเพิ่นจะถามถึงเพิ่น
เราว่าซื้อสาวพันเด้อเรา
จักอยู่สิเอาลำไผเพราะว่าแล้วเราโทรไปหากันแต่เช้าเพราะว่าไปซื้อขายม่วงแล้วว่ะ มันคือหลายพี่ยังมีบ่
บอก
ใครอยากกินก็ไม่กินโลดไอ้น้องตัวเองว่ะ
พอนะ อืม
บ่มีคนแล่นมาช่อง อันนี้น่ะ เนาะ
ยามขายหนูมีเอ้ยมีน้องเพิ่นน่ะ
ค่ะเนาะ ลอยแล้วก็สิเนาะ
แม่นุ่มเตีย น้องอยากกินนุ่ม
ชบ
อ้าว
กินได้ให้น้องกินน้ำไม่ได้เหรอฮะ
หมดได้นี่ดินเลยละเฮ็ดนี่
กินโลด กินเดี๋ยวไว้ให้น้องครีมเพิ่น
อยากกิน
แล้วมาแต่โรงเรียน
ค่ะเอออู้
ขวมน้องมาเลย
จะบ่เหยียบน้องบ่ลูก
โอ้ยดูหลานแม่
ไอ้ลิ้นบ่เหยียบเออดีแล้ว
เจ้ามาได้เหยียบน้องบ่
ไม่ไม่นะเข้ามาเข้ามา
เจ้าจะกินบ่น้ำ
ชิมไหม
จิ้มกันเด้อ
ตุ้ยกินบ่ ไผ่นะไผ่นะ ตุ้ยบ่ไปจับไปจับเอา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 ไปจับไปจับกล้องมาตุ้ยไปใส่ดู
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามากิน
อืม
ตูโอเด้เจ้าพยานบ่ตูโอ
มาเริ่มมาเริ่มปลาลุง
มาเด้
กินพุ่นเด้
อมาเด้อกินปุ้นน้ำตุ้ยเด้อใช้ไอ้นิวมาแล้วบ่
อ
เอิ้นบ่ขาด
อ่ามาดินะเว้ยนิวไอ้นิวก็บ่อยู่
บ่เห็นบ่
เอิ้นอยู่แต่หากบ่เว้านำ
เห็นอยู่บ่คนน่ะ
ผ้าคุณได้ดู
บ่ได้เห็น
ผ้าทั้งนั้นนะ
เอออย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกเดี๋ยวเรากลับมา
เจ้าไปฮอดใจจะกินเนี่ย
ตุ่มยังกิน
โอ้ยเจ้าห้องอยู่นี่
เพิ่นอยากมา ไอ้ต้าก็อยากมาแล้วบอกว่าปะมึกใบไอ้อันไปไม่ตุ้ยสิสิงมึงมา <laughs> แม่แม่แม่ด่าเอ้าแล้วบดยามสิงเดี๋ยวเตออ้วนนะ
บ่อยากชิงอยู่ของเพิ่นทันมา มาลูกละมากินเสียก่อนยังชิง กินแม่ปุ้นนี่ฮะ
<laughs>
กินแม่ลูกละ
กินบ่
อันนี้น่ะแกงนกยายเต้เอ้ยแกงนกยายตาวอันนี้
ไปกินน้องดูหน่อยไหม
กินไหมฮะไปชิมไหมลูก
กินแม่ลูก กินข้าว
อยากกินข้าว
เอาอะไรจังเจ้ากินกั้บหยังอันนี้นะ
กินแล วกินแล้วไอ้เตอร์กินมาแล้ว
มะม่วงก็กินแม่ลูก
โรงเรียนตอนแรกกับไปลง ในครูไปลง
ไปเร็วเห็นว่าเพื่อนหลายเชียว
อืมอืม
มีหมู่หลายเชียวเว้ย อืม
มีงูหลายอ่ะบ่ขึ้นเป็นป้าวะโด มาแต่ตลาดก็เลยสิว่าสิพากันขึ้นไปเปิดห้านโดดพอดีเพิ่นอยากลงน้ำไม่ตุ้ยอยู่นะ
ลงหาไปตุ้ยก่อนเนาะ
แวะเด้อแวะเด้อ เอาวินเนาะเอาวินขึ้นไปเปิดห้านน้ำเนาะ
เอาบ่เป็นเอาน้องขึ้นน้ำเด้ออุ้มน้องขึ้นน้ำเด้อ
วินเอ้ย เนี่ยนางวินเนี่ยตาตีชิเด่นอยู่เนี่ย วินเอ้ย
ไปบ่เป็นนักเวลินเนาะ
อืม อืม เหงื่อหยอกผ่านกล้อง
เนี่ย
แฮะ
น้องก็งงเลยหยอกน้ำไผคือบ่เดียวมาแล้วว่ะ
อืม
ใช่ดุ
ใช่ว่าด้วย
หันเขามาจะดีกว่าที่จะกินข้าว
ทีนี้
อืม อันนี้กันเนาะ
ใช่หน่อย
มาเตอร์
เปิดช่องจับนะนะโอ้เจ็บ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 เลยสามบ่
สาวแม่ สาว
โอ้
ข้าวพร้อมได้ข้าวแค่สามคำนี่แล้วกัน
อืม
พักได้แม่ ได้มองมองปะ นั่นก็มีตัวนั้นก็มี
หวานอยู่บ่
จักยังว่าเฮายังบ่ได้กินเนี่ย
เมื่อจะชุบแล้วชากินกิน
นะอันนี้นะเพื่อนที่แม่นถุงสิบพันเนาะ
เออสาวพันดิ
อืมบ่เราหุ่นมา
เอาเป็น ตาสั่งมีมองไข่แท้
ม่วงไข่อยู่ทันปากล้นล้นของมือเลย
ตัวเองไปต่อยมาจัก
คือเอาเหรอ
ไม่ได้ต่อย
โอเค
หมาหนึ่งนะสุกแล้ว
อันนี้ยกคนแดงลงมามามาทางนั้นแหละรถที่รถจักร ตอนหน้าใกล้
เอ็นเล่าเนี่ยมาเอาไปเอานะ
อ๋อแล้วขึ้นเมื่อคนใด คนนั่นแหละ
น่ะมันคือเหี่ยวแท้น่ะ
เหี่ยวแล้ว
แบบว่าปิดหมุมไปจังเนาะ
อืมอืมแม่นอยู่เนี่ยควันมันแต่ดุนนะ อืมเอาอย่าง อืมมันเน่า
อืม เอ้ยบัตรสามพัน สามพันเดี๋ยวไปคือได้แบบ
โอ้ยคือกันซื้อเมื่อนั้นแล้วเห็นบ่สาวนานากันซื้อเหี่ยวช้ำสุ่มช้ำดีชอบไปซื้อสองทง
เท่าไหร่ดิ
แม่วิ่งมันก็ชื่อว่า
ถ้าชีเสียนนะคือซื้อชีเสียนมาอยู่
บุจักคนน่ะ
พูดน้องเซอร์ลูกไปพูด
อืม
เวลาเสื้อเยอะมากนะเวลา
น้องเชอแบงไว้กีบหนึ่ง ตู้เอทีเอ็มเมื่อนิ้ว
ดิ
บัตรหอน้องเด้อลูกบัตรหอน้องเด้อ
ชื่อม่วงนะบุจักคนมือนั่นน่ะ
สมอ่ะ
หมออินบ่จักบ่
นี่ก็ว่าบุจัก
บ่จักคือกัน
บ้า
โอ้ยบาปเดีเนาะว่ะ
สม ตัวนี้สมตัวใหม่
เด็กดู
อืม
ตัวนี้คือสิบานดีจ้ะ
เหี่ยว มันมีถุงเหี่ยวกับถุงซื่นอยู่
นี่มาเวลาจะลองพูดอยู่พอเด้อ
บอตัวนี้ต่างหากไหนตัวนี้พี่โอมา
สอง ศูนย์ศูนย์
อามาจะพูดแหละจะเป็นไผคน
อย่าเฮ็ด
อืม
คนละเจ้านะเบิ่ง
หันมันตายแล้ว อย่าพาว
อืมขอกับปุ่นดินเลย
อืม
เย่
โยกของมักแล้วจ้ะ
อย่าพาวเดี๋ยวลองเปิดก่อนนะ
อืม คุณแห้งอยู่อะไรได้ฮะนอลิน
<coughs> ซื้อกระปุ้นมาสองโลปั่นกิน
อย่าพาวอย่าพาว
เออกินบ่ได้เออกิน มาแต่โรงเรียนบ่ได้
อันว่าไอก็กินนี่นะ
อะ
กินชนะนี่ไออยู่กะ
กินอยู่ทำบ่ได้หลาย
แต่ก็ซื้อกินน้ำมุนห้อนมุนอย่างนี้กว่ายันว่ามันไอมันไง
บ่ว่าซื้อ อะไรออกไปอากาศมันร้อนบ่อยากกินหยัง
ที่บ้านเรามึง
มันห้อนนั่นมัน
พาแม่มี่ไปซื้อเครื่องแล้วเลยชื่อมุ้งชื่อหมอแหกแตกกระโปะ
อืม
เตรียมไป
คือบ่ชื่อพุ่นน่ะ
ห้า
เอาไปเลยจะได้อยู่เลยเผื่อมันย่านมันยากบอลค้าขายอยู่ไกลแล้วบ่ะ
น่าจ้างไปหาเงินแท้ให้เทียนนาเรา
บ่แล้ว พ่อแม่แล้ว
ลูกเราเอาไปบ่
มันมีไหน ตลาดมันดิ่นนี่แหละ
ลูกเราไปติดไม่เท่ากัน
บ่ได้ดีนะลูกเงินไอ้นิ้วไหนแล้วมันเฮียนะ
แน่นอนกับป้า ป้าเบิ่งแน่นอนน่ะ
นี่เห็นเบิ้ง
ข้างเลย
สลิงเห็นเบิ้ง
บ่
ไม่เป็นว่า
กำลังสิกดรหัสแดง
กด กดเกินไหม ก็เบิ้งเออที่ได้เด็ก
กดรหัสบ่
กดเดินหยอดเงินได้เนี่ย
ไปไปเมื่อเปิดห้าน้ำป้าไป
ตัวแห้วนี่หวานอยู่
มาหยอดเงินกันมีกระปุก
สบ สบตัวนี้
เงินข้างนั่น
เมื่อแต่ห่างกันสมาชิกเต็มเลยเนาะพี่
สลิงนี่
หอยข้างยังได้เมื่อ
ปิดมา
<laughs>
ใช่ไหม เดี๋ยว
พอแค่ว่าจะ
ที่ว่าไปหาซื้อแนวกินมันไม่แนวกิน
พอแค่ว่าจะเช่ามันเคยไปที่เลือดป้าบุญน่ะเช่า
มันบ่อย่างมีตลาดเช้ามันบ่มีหรอก
ไม่แต่เฮ็ดอ่ะเฮ็ดกับบ่อยากซื้อ
ป้าไปตลาด เอาเมื่อพัดนี่ก็เห็ดนั่นน่ะ
มีอยู่แล้วให้เพื่อนกะ
มันเน่า
เออน้ำกาเนี่ยเนาะ
มีอยู่
มาเล่นที่ต้มกินค่ะ
ผักทั้งหมูกับบ่มี
หาคือบ่ซื้อ
อืมกับบ่ได้คืออยาก
ต้มกิน ถึงว่าอิงแกงเป็นหม้อถึงว่าคือนี่ค่ะเพิ่นว่าบ่จัก
จักแรกแกงเป็นอยู่ที่เนาะ
วินวิน
แกงไข่น้องใหม่ตี
เธอต้องเฮ็ดหัวใจได้แบบนี้ได้ปะ
ไม่มาใช้
คือว่าการออกฟรีกับกาแฟตุ้ย
นี่แบบนี้ได้
อืม
เอ้าอิน คุยกับพี่กับพี่อยู่
บ่มี
อืม
เฮ้ยบ่เอาป้าออกไปจ้าจ้ะ
ไม่เอา
อืมก็ว่าเห็นอยู่น่ะสะ
อืม
สวัสดี สวัสดีจ๋า
ปลาเตอร์ใครในบ่ว่ามึงไงบ่
ปาเตอร์ใครแน่แต่ผัวน่ะมันเป็นต่อ
เริ่มเฮ็ดสวัสดีแล้วป่ะ
เอ้า
ว่าเนาะ
<laughs>
ว่าแล้ว
สองเข็มเช้านี่นอนจอยอยู่
อืม
นี่
นอนโชว์อยู่
ลุงก้อยเอ้ยเราเนาะจะลุงก้อย
อืมแล้วหาก็มีเพื่อนมึงในช่วงน้ำเมื่อเลย
เพื่อใจ โอ้ยเมื่อไปลูกไปเมื่อเปิดห้าน้ำป้าไปไปเอาข้าวปุ้นมาให้เสือไปนอนถือหัวน้องได้ละถือหัวน้องได้ไหม
ลุงก้อยเอ้ยเนาะ
เราหาก็มีหมู่เนาะลิน
โอ้วินมาหาก็มีหมู่บ่ดูบ่
ทิมแห้งที
ดินน้ำน้องไงซิม
แกงตาวเพิ่น แซ่บอยู่แกงห้อนชวนนี่ก็
เธอเขาหยอดเขาหยอดเงินเข้าไปเลยน้ำมันกระปุก
แกงตาวเพิ่น
แกงตาวใช่นกอ่ะ
เออ
แกงตาวมื้อนั้นบ่
อืม
เดี๋ยว
แกงที่เก็บไปแล้ว
จนไปรอบสองแต่สิมาอีกแหละ
เมื่อนั้นน่ะ
เสื้อตัวเด้ ก็ได้
ถ้านอกหัวหนึ่ง ถ้าลุงยืนอันนั้นลุงทอมแน่ตู้ห้องแล้ว
พอนั่นเพื่อนเราว่า
ไม่ได้เคย
มีแต่อ้วนไปหน่ะนอกกันนี่บ่มีทางลงเลยเนาะคือเลย
อ๋อซื้อ
อันถามเฮาได้ปะ
เรือตาย
มีแล้วมันสิทางลงบ่ว่ามีแต่อ้วนขึ้นไปเลยแล้วว่ะบ่มีทางลงเลยจังเลยเพิ่นว่า
โดนเจ๊
กินดี
กิน <laughs> ไงจองบัว
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
กินกินเนาะมันจะเป็นยัง
เนาะ กินข้าวแซ่บก็ดีแล้วตัว ไผมาปีปี
บ่บ่อยากกินข้าวได้ดีนี่
อืม
ดิน้องใจ
บ่อยากกินข้าว
อืมข้าวมันห้อนได้นี่กินบ่อยากได้
ได้ยินของ
แล้วก็คือกัน
แต่กินอย่างอื่นบ่
อืม
พี่แล้ว มันบน
ข้ามันห้อนวังวังหมูห้อนห้อนได้แล้วก็กินน้ำเก่งพอแล้วเมื่อยเรากะ
ฮ้อนนี่กินแต่น้ำ
จิ้มจิ้มจิ้ม
วังหันนั้นวังมันบ่อยากห้อนปานใดหันละใครแน่ มันนี่เราห้อนหลายเรากะ
พอจังว่าผอมลงแล้วจ้ะ
อ้วนดีเนาะเดี๋ยวนี้สิได้เพิ่นตื่นตัวเองเด้
เอาเอาเชือทบเชือมานุ่งมื้อนั้นน่ะ เชือนี่ยังเชือ
นี่โจรมาดิ โจรมาเอากับข้าวยัง
มาเอาเขา
อ่า
นั่นแหละ
หมอเราสิมาเอาเขาเรามีเรื่องม่วง
เห็นกระปุ้นตัว บอกเอ้ยนิ้วไม่เด้อไอ้เตอร์มาดินน้ำสะดอกเตอร์บอกไอ้เตอร์
หมูมาดินน้ำเสีย
เด่นหัวสักกระดิ่งกุนมานะ
เฮ้ยมานี่ว่ะ
ฟังเฮงยินได้กันอยู่หั่น เนาะเราไปตามอยู่
พาขึ้นไปเด่นเพื่อนไปละ
ไอ้ไอ้เตอร์ห้องอยู่นี่
อันนี้จะตีน้ำ
นี่บ่
อืม
ไอ้เตอร์ห้อง ยูทูบ นี่บอยเพิ่นไปไกลยาเพิ่นทอนแดด
อืม อืม
ดินจะเห็น
มายังตุ
นี่นะเสียงแม่นบ่เสียงออมแอมมา
นั่นแหละ
เจ้าบ่รู้หัวห้องอยู่
วัดเจียงตับพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เราสิโดนกุ้มอ้วนกว่า
เอา มาน้ำแล้วมาน้ำ
บ่มีรถ
จักสิเอาหยัง กาแฟกาแฟให้กินไม่ได้กาแฟดอกกาแฟดำ
อ้าว
ให้กินข้าวแซ่บนอนรับก่อนตีกินกาแฟกันตี
นั่งกินข้าวแซ่บ
ไปไปไปสมอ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 บอกตุ้ยเจือแน่
แม่มอไป อยากมอกับไปอยากมอกับไปอยากมาก็อยากมา
เอากระปุ้นมาให้กินที่แซ่บพร้อมหนะมากเนี่ยเอาแบ่งเอาแล้ว
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
แบ่งเอาพร้อมแบ่งให้บัตเตอร์ปลาครีม
ข้างในไปซื้อบ่
ขอบใจ
พร้อม
เอ๊ะจี้น้อง
เด้อลูกเด้อ
โดยโดยเดี๋ยวลงมาดิน้ำไม้เด้อ
ข้างในไปซื้อบ่
ขอบใจเด้อนางเด้อเสียงปากอันอันอันมาขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อลินเด้ อ
เมื่อหน้าจังบอกเอ้ยมีว่าเมื่อหน้าจังไปตลาดแรงมีเอ้ยเนี่ยมันจังมีแนวกินลายป่ะ
บ่ไป
วินตันตัน
เพิ่นจะได้เสื้อผ้าเพิ่นได้เพิ่นซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องให้ลูกเพิ่น
เออ
บี
กันได้แต่กระปุ้นอย่างเดียวกันนะ
ลูกเอาไป ลูกก็เอาไปนะหม้อลูกอ่ะ
เพิ่นเอาไป
โอ้ยเกินไม่ถามว่าจะให้เอาไป
เอาไปเราก็ขั้นเรียก
ลูกเราเนาะ
อืม
เอวไป
ไปไปไปสบายไปสบายดีป้าลุงกัน
สบายดีป่ะลูกกันล่ะ
เออ <laughs> อยากเมื่อได้ โดยพี่น้องเอ้ยอ้าวซาลาป้าลุงเด้
อยู่เลยอยู่เลย สบาย
สบาย
อ
ดีเด้อ
ดีเด้อชื่อกระปุ่นไม้กินสบายดีเด้อ
โดยลาน้องวินกับ
แน่น้องหา
ลูกเด้อ
แม่ตุ้ยแล
ก็มีหมู่
สบายดี
้ว
แล้วหาก็มีหมู่
เจ้าเจ้าไปดีน้ำปลาวะลูก เมื่อขายเครื่องเนาะ
แล้วสิเมื่อหลัง
โดยโดยป้าจ้าพี่น้องลาแล้วเนาะสบายดีเด้อบัดสุขุสุขคนเด้อ
โดยสบายดี
สบายดี
พูดมาเลยเอ้ยนิวมา
เอ้ยนิวกับมาพนุ่มกับปะ
เอ้ยนิวบ่
หันลมมาแล้ว เอ้าบัดนี้เถียงน้อยคนสิปิว
อืม
เอ๊บ
อันบดีมากเลย